สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มาพ้อกับบ่าวตึงช่วงบรรยากาศเกือบเข้า 2 ทุ่มแล้วครับพี่น้องครับ บ่าวตึงเพิ่งมาแต่ตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าแน่ สมงัวแน่ครับ มื้อนี้ค่ำนี้จะมาเปิดโคมแม่ลูกคือเก่าครับ เป็นลูกชาโลเล่ครับ ยังอยู่เด้อครับเด้อ ท้ายสูง 130 ครับแม่ครับ ลูกวัย 3 เดือนครับ เป็นลูกเพศเมียครับ งัวเครื่องแดงหมดทั้งสองครับ แม่ลูกแรกครับนี่ครับ เอาราคาเบาๆ ไปเลยครับ 45,000 ครับ ส่งฟรีอีก 100 โลครับพี่น้องครับ ไผสนใจครับ โคมนี่ครับ น่าเลี้ยงแฮงครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังกินหญ้าอยู่ครับ อุ้ย กินหญ้าคำใหญ่ๆ ครับ แม่ลูกโคมนี่เลี้ยงง่ายครับ กินหญ้ากินเฟืองก็ได้ครับ ไผสนใจครับ ไผบ่ยากลูกยากหลานครับ เอาโคมนี่ไปเลี้ยงนะครับ พอได้เป็นหมู่ครับ หญ้ากำลังหลายครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ครับ แม่เพิ่นผ่านลัมปีสกินเรียบร้อยครับ บ่มีปัญหาครับ เป็นตุ่มน้อยเดียวครับ บ่แม่นตุ่มดอกครับ สิหุ้มแล้วครับ เหลืออีกน้อยเดียวครับ บ่มีปัญหาหยังครับ สุขภาพแข็งแรงดีครับ เบิ่งครับ กินหญ้าคำใหญ่ๆ ครับ บ่าวตึงฉีดยาบำรุงฆ่าพยาธิให้เรียบร้อยครับ โอ้ เบิ่งนะครับ งามครับ โคมนี่ครับ น่าเลี้ยงครับ แม่เป็นลูก เพิ่งได้ลูกตัวแรกครับพี่น้องครับ โอ้ กินหญ้าดีเนาะครับเนาะ โคมนี่ครับ กินหญ้าดี แม่ลูกกำลังเป็นตาฮักหนาครับ ได้ความหนา ลูกก็หนา แม่ก็หนาครับ แม่บ่ฮู้ว่าสิท้องหรือบ่ท้อง แต่ท้องใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นครับพี่น้องครับ เป็นงัวคุ้มฝูงครับ เป็นงัวปล่อยครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสมหรือยังครับ ถ้าท้องก็พี่น้องก็เจอแจ็คพอตไปเลยครับ แต่บ่าวตึงบ่ได้ตรวจท้องให้ครับ ขายเป็นราคาโคมแม่ลูกครับ มื้อนี้ครับ 45,000 ครับ ราคาน่าสนใจครับ ส่งฟรีอีก 100 โลครับ ส่งฟรีอีก 100 โลครับ หญ้ากำลังหลายครับช่วงนี้ครับ เอาไปเลี้ยงนะครับ เอาไปเลี้ยงซอยบ่าวตึงนะครับ ไปหาหญ้าพร้อมตะมาครับ ค่ำนะครับมื้อนี้ครับ โอ้ กินหญ้าดีครับ หนังหนา หนังหนาทั้งแม่ทั้งลูกครับ 45,000 ครับ ถกถอนบ่มีครับ รับประกันครับ นมสี่เต้าครับ โคมนี้ครับ งัวสดๆ ครับ งัวลูกแรกครับ สำหรับท่านใดมักงัวลักษณะนี้ครับ โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ ค่ำคืนนี้ครับ รอรับสายตลอดครับ ลูกชาโลเล่สมน้ำเชื้อกรมปศุสัตว์ครับ ตัวนี้ครับ ได้เลือดสูงแน่ครับ เพศสีชมพูครับ ชาโลเล่ตัวนี้ครับ เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เลยครับ ลูกครับ เลี้ยงอีกบ่โดนครับพี่น้องครับ งัวโคมแม่ลูกนี่ครับ เลี้ยงแม่ลูกได้ไวครับพี่น้องครับ บ่หลุบแน่นอนครับ โคมนี่ครับ 45,000 ครับ งัวเชื่องกินหญ้าเก่งครับ กินหญ้าดีอยู่ครับ ใครสนใจครับ เห็นคลิปบ่าวตึงแล้วครับ โทรมาเลยเด้อครับเด้อ บ่าวตึงพร้อมจัดส่งครับ โคมนี่ครับ ราคาเบาๆ ครับ รับรองว่าพี่น้องไปต่อได้สบายครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ จักหน่อยลูกก็ใหญ่ครับ แม่ก็ท้องครับ โคมนี่ครับ 45,000 ครับ บ้านนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ เบิ่งนะครับ กินหญ้าพี่น้องครับ โอ้ ลูกก็เป็นตาฮักครับ แม่ก็กินหญ้าเก่ง ลูกก็กินหญ้าเก่งครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเรื่อยมาครับ ฝากกดติดตามไว้นำแน่ๆ ครับเด้อ ช่องบ่าวตึงปทุมราชครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม